นุกนะครับไปดูเรื่องของมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขลอยกระทงกันแบบนี้กันหน่อยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีการสั่งการคุมเข้มนะครับดูแลเรื่องของความปลอดภัยในช่วงลอยกระทงกำชับทุกพื้นที่นะครับต้องกวดขันในเรื่องของการจุดพลุการเล่นดอกไม้เพลิงปล่อยโคมลอยและห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยหากฝ่าฝืนเนี่ยครับต้องลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับสั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกำชับและก็เน้นย้ำกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนายอำเภอทั้ง 878 อำเภอครับกวดขันการเล่นดอกไม้ไฟพลุตะไลโคมลอยโคมควันและการใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้ารวมทั้งเข้มงวดมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุระเบิดและเพลิงไหม้เพื่อเป็นการลดโอกาสการเกิดอุบัติภัยที่อาจสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหากฝ่าฝืนนะครับต้องดำเนินการลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ครับให้ทุกจังหวัดประสานการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของสายการบินเกี่ยวกับการพิจารณาพื้นที่ขออนุญาตไม่ให้กระทบกับเส้นทางการเดินอากาศนะครับซึ่งตรงนี้คืออย่างหลายๆพื้นที่ที่มีการปล่อยโคมลอยเขาจะมีการกำหนดเวลาไงว่า
ค่ะ อืม
เวลาไหนที่ให้ปล่อยได้
ค่ะ
แล้วเวลาไหนที่หมดเวลานี้เลยเวลานี้ห้ามปล่อยโคมไปเด็ดขาดคืออาจจะมีการสั่งให้สายการบินเลื่อนของเวลาการเดินทางหรือว่าใช้เส้นทางอื่นที่อ้อมไปนะครับแต่ว่าในพื้นที่นั้นๆจะมีการประกาศอย่างชัดเจนก็จะให้เจ้าหน้าที่มีการกวดขันนะครับรวมถึงประสานไปที่เจ้าท่าและก็ตำรวจในการดูแลสอดส่องตรวจตราท่าเรือโป๊ะและก็สถานีขนส่งไม่ให้เกิดอุบัติภัยครับและกำชับไม่ให้มีการบรรทุกผู้โดยสารจนมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน
ทางด้านของกรมอนามัยก็เชิญชวนคนไทยลอยกระทงรักโลกค่ะแนะ 5 วิธีลอยกระทงแบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือการเลือกใช้วัสดุธรรมชาติไม่ก่อมลพิษต่อแหล่งน้ำอย่างเช่นต้นกล้วยใบตองนะคะแล้วก็เลือกใช้วัสดุที่ย่อยสลายไวมีความสร้างสรรค์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นกระทงน้ำแข็งค่ะ
ครับ
นะคะเลือกกระทงขนาดเล็กใช้วัสดุน้อยช่วยลดปริมาณขยะลอยกระทงร่วมกันก็ได้อย่างที่เราก็พยายามที่จะรณรงค์กันทุกปีเนาะ1ครอบครัว1กระทงนะคะแล้วก็ ลอยกระทงออนไลน์อันนี้ก็ปลอดภัยด้วยสะดวกด้วยแต่ต้องดูให้ดีนะคะว่าลอยกระทงออนไลน์เนี่ยระวังเรื่องของมิจฉาชีพนะคะเพื่อที่จะลดปริมาณขยะอย่างแท้จริงนอกจากนี้ค่ะควรหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีคนแออัดใช่ไหมคะพี่ป๋องรวมถึงอันตรายจากการเล่นพลุดอกไม้ไฟด้วยนะคะ
ครับ ใช่ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าอย่างไอกรนก็กลับมา
อ๋อใช่ค่ะ
ระบาดอีกครั้งหนึ่งเป็นโรคที่มีมาตั้งแต่โบราณหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอมันเป็นแบบนี้แม้ว่าผู้ใหญ่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพน้อยกว่าเด็กเล็กแต่ว่ายังไงก็ระวังกันไว้ก่อนนะครับหลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่คนแออัดระวังอันตรายจากการเล่นพลุดอกไม้ไฟ
โอ้
โดยเฉพาะเด็กๆนะครับผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิด รวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตรวจตราสถานประกอบกิจการผลิตดอกไม้ไฟทุกแห่งครับให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดในกระบวนการผลิตให้ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดเพลิงไหม้หรือเกิดประกายไฟขึ้น